พี่รถเมย์ใจบุญคนนี้นะคะพี่เตือนประทุมทองค่ะเป็นพนักงานขับรถนะคะพี่นกน้อยสีดำเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะคะพี่นกน้อยบอกว่ามีเพื่อนคนขับรถเมล์สายเดียวกันขับขึ้นทางด่วนมาก่อนหน้านี้ชื่อวิไลวันโทรไปบอกคนขับรถคันของพี่นกน้อยอะค่ะซึ่งก็คือพี่เตือนนะคะบอกว่าเนี่ยเห็นหมาน่าสงสารมากเลยเดินหลงอยู่บนทางด่วนขับดีๆระวังชนนะถ้าแวะรับมันได้แวะรับด้วย
อืม อ๋อ
นี่ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณพี่วิไลวันคนขับรถเมล์สาย166คนแรกที่เจอนะคะ
ที่ผ่านไปแล้วก็เห็นก่อน
ใช่แล้วก็แจ้งรถที่ตามมาอีกคันนึงว่าถ้าแวะรับได้แวะมันขึ้นมารับมันขึ้นมาด้วยนะเป็นห่วง
เพราะคันพี่เขาคงรับไม่ทันแล้ว
นี่ค่ะคงขับผ่านไปแล้วเห็นพอดี
ครับ
แล้วจุดที่เจอเจ้าหมาที่น่าสงสารตัวนี้นะคะ รถคันหน้าเนี่ย เบรก
อืม
พี่คนขับรถเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะใช่แน่ๆเลยสงสัยรถคันหน้าต้องเห็นสุนัขหรืออะไรแน่ๆเลย ก็เลยตัดสินใจขออนุญาตผู้โดยสารก่อนนะคะขอจอดและขอรับสุนัขขึ้นมาด้วยด้วยความเป็นรถปอเป็นรถแอร์ก็ต้องขออนุญาตผู้โดยสารที่อยู่บนรถ
ครับ อืม
ว่าจะโอเคไหมรับสุนัขขึ้นมาบนรถด้วยทุกคนใจดีมากทุกคนยินดีไม่ว่าอะไรเปิดประตูรับมันขึ้นมาเลยค่ะ
นี่เปิดประตูมันก้าวขึ้นเลยนะฮะ
เหมือนมันรู้ว่ามาช่วยเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บแล้วคุณผู้ชมคะพอขึ้นไปปุ๊บนะ มันก็นอนหอบอยู่ใต้เบาะที่นั่งอ่ะ นอนหอบอยู่แบบนั้นอ่ะ
ครับ
พอไปถึงท่ารถที่เมืองทองธานี พี่ๆก็น่ารักหาข้าวหาน้ำให้มันกิน พี่ก็บอกว่ากลัวจะถูกรายงานไปที่ขสมก.เหมือนกันนะกลัวจะโดนตำหนิ
อ่า
ว่าอยู่ดีๆไปรับสุนัขกลางทางขึ้นมาบนรถอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือทำบุญนี่ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญของสุนัขตัวนี้ที่
ครับ
ก็ได้รับขึ้นมาไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้จะเดินไปไหนตอนไหนอากาศร้อนจะเดินไหวไหมเราโดนรถชนไหมนะคะ
ครับ
คือจสร้อยก็เผยแพร่ข่าวนี้นะคะปรากฏว่าไม่ใช่สุนัขจรจัดนะ
เอ้าเหรอฮะ
ไม่ใช่อยู่ดีไปเดินมั่วอยู่ริมทางมันมีเจ้าของ
อ๋อ
มันมีเจ้าของค่ะ เจ้าของบอกว่ามันชื่อเจ้าคุกกี้
เจ้าคุกกี้เหรอ
ค่ะ เจ้าของมารับแล้วคุณจิราพรค่ะขสมก.ไม่ได้ตำหนิพี่ๆขับรถและพนักงานกระเป๋ารถนะคะเขาชื่นชมค่ะ
ครับ
ขสมก.ชื่นชมและมอบใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วยนะคะมอบเงินรางวัลให้ด้วยนะคะให้กับพี่เตือนพนักงานขับรถพี่นกน้อยกระเป๋ารถสายปอ166นะคะถือเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่แล้วก็คนชื่นชมกันเยอะมากจริงๆพี่ๆทั้งสองคนก็บอกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเจ้าคุกกี้นะคะ